โอ้ย เสร็จ จากการดูสวนดูต้นทุเรียนแล้วก็ช่วยแม่เก็บผักตอนเช้าแล้วก็ ขึ้นมาข้างบน มาร้านกาแฟเรานะครับมาดริฟกาแฟข้างบนดีกว่า นี่ก่อไฟก่อนเดี๋ยวจะต้มน้ำ เพราะว่า ยังไม่ได้กินกาแฟเลยโอ้ย มานั่งเปิดเพลงฟังข้างบน นั่งกินกาแฟไปด้วย นี่เป็นร้านกาแฟของพี่หนวดนะครับ จุดชมวิวตรงนู้นนะเดี๋ยวมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะ ร้านกาแฟร้านนี้นะครับนี่ เดี๋ยวขอต้มน้ำกินกาแฟก่อนนะ โอ้ยเมื่อย ตื่นตั้งแต่เช้าเลย เสร็จแล้วโอ้ย เดี๋ยว โอ้ย เรียบร้อย ตั้งไว้ก่อนควันเยอะด้วยเดี๋ยวโอ้โหอะไรวะเนี่ยควันทำไมเยอะจัง โอ้ย ยังนั่งได้นะตรงนั้นนะ ควันมากเลยดูดิมันจะไปทางนู้นเดี๋ยวเราจะนั่งนี้ อ่า เดี๋ยวกินกาแฟก่อนนะครับเดี๋ยวขอพักแป๊บโอ้โหควันมาพอดีเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวคงหายนะ โอ้โหมืดเลยเดี๋ยวย้ายที่นั่งดีกว่า เอ๊ะ เมื่อคืนก็ ออกเดินทางมาจากบางปะกงเนี่ยประมาณหกโมงครับหกโมงเย็นเลิกงานแล้วก็มา พอดีวันนี้เราได้รับอนุญาตลางาน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า พอเรามาถึงนะครับประมาณห้าทุ่มนะมั้ง อ่าประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนแหละ ห้าทุ่มครึ่งนะครับประมาณเนี้ยนะเมื่อคืนนี้ เสร็จแล้วร้อยก็นอนประมาณเที่ยงคืนนะ ตื่นมาโอ้โห ตีสี่ ได้ยินเสียงแม่ยายตื่นก็เลยต้องก็เลยลุกขึ้นมามา นั่งคุยกับแม่แล้วก็ไปช่วยเก็บผักแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมานั่งกินกาแฟพอดีย่างขนมปังให้แม่เขา กินกาแฟเรียบร้อยแล้วด้วยดูบรรยากาศหมอกเต็มเลย ไม่ใช่หมอกนะครับนี่ควัน <laughs> อ่าร้านกาแฟพี่หนวดเปิดแล้วนะครับกำลังต้มน้ำอยู่ใครสนใจก็เดี๋ยวมากินกาแฟด้วยกันนะนี่มาดริฟกาแฟบนเขานะครับอ่ะ โอ้โหนี่มันหมอกหรือควันนะครับ <laughs> นี่ ควันครับไม่ใช่หมอกนะครับแต่ตรงนู้นหมอกตรงนี้ควันนะครับ โอ้โหดูดิ หมอกพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย นะ โอ้นี่จุดชมวิวครับจุดชมวิว ร้านกาแฟพี่หนวด มาเดี๋ยวมาจิบกาแฟก่อนดีกว่า พระอาทิตย์ขึ้นละ เดี๋ยวจะได้ลงไปข้างล่างเผื่อแม่เขาจะใช้ทำอะไรต่อ อ่ะ กินกาแฟ อ่ะน้ำร้อน น้ำก็ร้อนกาแฟก็ได้ เพลงก็เพราะนะครับ วิวก็สวยอ่าเป็นไง ร้านกาแฟพี่หนวด เอ๊ะ โอเคนั่งก่อนนะจ๊ะ ขอกินกาแฟก่อนนะโอ้ยดูดิที่กำลังขึ้น โอ้ย โอ้ย เสร็จ จากการดูสวนดูต้นทุเรียนแล้วก็ช่วยแม่เก็บผักตอนเช้าแล้วก็ ขึ้นมาข้างบน มาร้านกาแฟเรานะครับมาดริปกาแฟข้างบนดีกว่า นี่ก่อไฟก่อนเดี๋ยวจะต้มน้ำ เพราะว่า ยังไม่ได้กินกาแฟเลยโอ้ย มานั่งเปิดเพลงฟังข้างบน นั่งกินกาแฟไปด้วย นี่เป็นร้านกาแฟของพี่หนวดนะครับ จุดชมวิวตรงนู้นนะเดี๋ยวมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะ ร้านกาแฟร้านนี้นะครับนี่ เดี๋ยวขอต้มน้ำกินกาแฟก่อนนะ โอ้ยเมื่อย ตื่นตั้งแต่เช้าเลย เสร็จแล้วโอ้ย เดี๋ยว โอ้ย เรียบร้อย ตั้งไว้ก่อนควันเยอะด้วยเดี๋ยวโอ้โหอะไรวะเนี่ยควันทำไมเยอะจัง โอ้ย ยังนั่งได้ตรงนั้นนะ ควันมากเลยดูดิมันจะไปทางนู้นเดี๋ยวเราจะนั่งนี้ อ่า เดี๋ยวกินกาแฟก่อนนะครับเดี๋ยวขอพักแป๊บ โอ้โหควันมาพอดีเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวคงหายนะ โอ้โหมืดเลยเดี๋ยวย้ายที่นั่งดีกว่า เอ๊ะ เมื่อคืนก็ ออกเดินทางมาจากบางปะกงเนี่ยประมาณหกโมงครับหกโมงเย็นเลิกงานแล้วก็มา พอดีวันนี้เราได้รับอนุญาตลางาน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า พอเรามาถึงนะครับประมาณห้าทุ่มนะมั้ง อ่าประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนแหละ ห้าทุ่มครึ่งนะครับประมาณเนี้ยนะเมื่อคืนนี้ เสร็จแล้วร้อยก็นอนประมาณเที่ยงคืนนะ ตื่นมาโอ้โห ตีสี่ ได้ยินเสียงแม่ยายตื่นก็เลยต้องก็เลยลุกขึ้นมามา นั่งคุยกับแม่แล้วก็ไปช่วยเก็บผักแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมานั่งกินกาแฟพอดีย่างขนมปังให้แม่เขา กินกาแฟเรียบร้อยแล้วด้วยดูบรรยากาศหมอกเต็มเลย ไม่ใช่หมอกนะครับนี่ควัน <laughs> อ่าร้านกาแฟพี่หนวดเปิดแล้วนะครับกำลังต้มน้ำอยู่ใครสนใจก็เดี๋ยวมากินกาแฟด้วยกันนะนี่มาดริปกาแฟบนเขานะครับอ่ะ โอ้โหนี่มันหมอกหรือควันนะครับนี่ ควันครับไม่ใช่หมอกนะครับแต่ตรงนู้นหมอกตรงนี้ควันนะครับ โอ้โหดูดิ หมอกพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย นะ โอ้นี่จุดชมวิวครับจุดชมวิว ร้านกาแฟพี่หนวด มาเดี๋ยวมาจิบกาแฟก่อนดีกว่า พระอาทิตย์ขึ้นละ เดี๋ยวจะได้ลงไปข้างล่างเผื่อแม่เขาจะใช้ทำอะไรต่อ อ่ะ กินกาแฟ อ่ะน้ำร้อน น้ำก็ร้อนกาแฟก็ได้ เพลงก็เพราะนะครับ วิวก็สวยอ่าเป็นไง ร้านกาแฟพี่หนวด เอ๊ะ โอเคนั่งก่อนนะจ๊ะ ขอกินกาแฟก่อนนะโอ้ยดูดิที่กำลังขึ้น โอ้ย จิบกาแฟกันดีกว่าครับจิบกาแฟแล้วก็ชมวิวด้วย ฟังเสียงนกเสียงกาไปเรื่อยๆนะครับ บนร้านกาแฟเราของพี่หนวดนี่ กาแฟดำ นะ อเมริกาโน่ เขาว่าอย่างนั้นนะ ครับอเมริกาโน่ใส่น้ำผึ้งป่านี่ครับ เยี่ยมเยี่ยม บรรยากาศชิวๆนะครับ บนจุดชมวิวเห็นไหม จุดชมวิวร้านกาแฟ พี่หนวด นะครับณบ้านสวนเกษตรสุขใจ มากินกาแฟกันเร็ว เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวกินกาแฟกันนะครับ มา มากินกาแฟกันเร็ว อเมริกาโน่ แล้วก็ชมวิวไว้พระอาทิตย์กำลังขึ้นแดดอ่อนๆ อืม